ล่าสุดค่ะเบม่อนนะคะได้มีการปล่อยคลิปออกมาอีกแล้วจ้า อันนี้ก็จะเป็นโมเมนต์ที่น้องๆนะคะมีการแจกลายเซ็นมินิอัลบั้ม We Go Up นะคะของน้องๆเบม่อนนั่นเองน่ารักกันทุกคนเป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆสำหรับอีเวนต์พิเศษนะคะของมินิอัลบั้ม We Go Up นั่นเองที่ก่อนหน้านี้จะได้เห็นน้องชิกิต้าพี่ลูกาพี่อาฮยอนเนี่ยก็คือไปเปิด pop-up กันใช่ไหมก็คือชุดเดียวกันเลยค่ะเรียกได้ว่าสวยมากพี่ลูกะเชิ้ตขาวน้องแพรของเรานะคะมีการใส่เสื้อลายจุดแล้วก็เกาะอกสีดำสวยมากค่ะอาสาก็เป็นเสื้อสีเทานะคะแล้วก็มีการใส่เพิ่มความเก๋ที่คอน้องอาฮยองก็เป็นเดรสขาวน้องโรร่าก็เป็นเดรสลายสกอตประมาณนี้นะคะน้องชีของเราก็จะออกสีจะออกพาสเทลม่วงๆเบจเบจชมพูประมาณนั้นสวยน่ารักมากค่ะเป็นการเซ็นลายเซ็นที่ติดแกรมขั้นสุดเลยแกเอ็นดูฝุดๆก็ฝาก engage น้องๆด้วยนะคะแล้วก็ล่าสุดค่ะน้องๆเบม่อนนะคะก็ได้มีการมาขายบัตรแล้วจ้ะมาขายบัตรแฟนคอนค่ะต่อมาค่ะทุกคนมันยังมีโมเมนต์เบื้องหลังนะคะสำหรับ เอ็ม วี เพลงไซโคนั่นเองค่ะเบื้องหลังการออกแบบท่าเต้นแล้วก็การเคลื่อนไหวสำหรับ เอ็ม วี ไซโคล่าสุดนะคะโอ้โหปังมากฉากต่างๆท่าเต้นก็แอบหลอนนะคะเนี่ยท่าเต้นเหมือนน้องน้องเมแกนเลยค่ะ